สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูมาม่าหอยลายผัดน้ำพริกเผา มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องเตรียมเส้นค่ะ เอาเส้นมาม่านะคะ หรือเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแช่น้ำไว้ค่ะ แช่น้ำทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ระหว่างนี้เรามาเตรียมซอสค่ะ ใส่พริกเผาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ ซอสหอยนางรม ก็ประมาณสองช้อนเหมือนกันค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ขอเติมซอสปรุงรสฝาเขียวนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ น้ำเปล่านิดหน่อย พอหลังจากที่น้ำซอสของเรานะคะ เข้ากันดีเราก็จะไปเริ่มขั้นตอนผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนการผัดนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ประมาณนึงนะคะ ตามด้วยพริกและกระเทียมค่ะ ทุบพอหยาบๆนะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้พริกกระเทียมหอมค่ะ พริกกระเทียมเริ่มหอมใส่หอยลายค่ะ หอยลายวันนี้เราใช้แบบแกะเอาแต่เนื้อนะคะ หอยลายสุกได้ที่นะคะ ใส่ซอสค่ะ หอยลายนะคะ ก่อนที่เราจะแกะเราก็ต้มมาแล้วนะคะ เขาก็เลยสุกง่ายค่ะ จริงๆเขาก็สุกมาแล้วนั่นแหละค่ะ แล้วก็ผัดซอสกับหอยให้เข้ากันดีนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีน้ำนิดนึงเนาะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะแฉะ ต่อมาค่ะ ใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าเส้นมาม่าของเราค่ะ เขาจะก็ยัง เขาจะยังแข็งๆอยู่นะ ไม่ได้นิ่มเละนะคะ แต่ถ้าเราเอาไปลวกอะค่ะ เขาก็จะนิ่มเกินไป เสร็จแล้วก็ผัดค่ะ เดี๋ยวเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือเส้นมาม่าของเราก็จะดูดเอาน้ำซอสเข้าไปค่ะ พร้อมกับเขาก็จะไม่เละนะคะ เส้นก็จะยังเหนียวนุ่มค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเส้นมาม่าสุกค่ะ พี่ดาลองชิมรสชาติแล้วนะคะ รสชาติของพี่ดาจะออกหวานนิดนึงค่ะ พี่ดาจะใช้วิธีการตัดด้วยน้ำปลานะคะ ซอสเดือดๆแบบนี้กระทะร้อนๆบีบน้ำปลาลงไปที่ข้างกระทะค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ จะหอมค่ะ แล้วก็ผัดอีกครั้งหนึ่งตะล่อมตะล่อมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ในซอสเราไม่ได้ใส่ตัวน้ำปลาเนาะ เพราะว่ามีซีอิ๊วมีซอสหอยนางรมค่ะ ถ้าเราใส่ไปตอนแรกอาจจะทำให้เค็มได้นะคะ แล้วก็ไม่หอมด้วยค่ะ แต่ถ้ามาใส่แบบนี้จะหอม โอเคค่ะ เส้นของพี่ดาสุกได้ที่รสชาตินะคะ ก็โอเคแล้ว พี่ดาก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ผัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เข้ากันให้พริกแล้วก็ใบโหระพาสุกนะคะ เห็นไหมคะ พี่ดาบอกแล้วว่ามันจะไม่ มันจะไม่แฉะเป็นน้ำนะคะ เพราะเดี๋ยวเส้นก็จะดูดน้ำเข้าไปหมดค่ะ แล้วตอนนี้เส้นก็ถูกเคลือบไปด้วยน้ำซอสแบบอร่อยเลยค่ะ โอเคค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูมาม่าหอยลายผัดน้ำพริกเผา ลองไปทำทานดูนะคะ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ